ครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Film Channel อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ขอโทษนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป ก็ผมก็ขี้เกียจนั่นแหละเหมือนเดิมเลย แต่วันนี้ผมก็จะมาลงแล้วนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมเดิมเลย Pixel Car Racer นะครับ มั้งนะผมอ่านแบบนี้แหละ Racer Racing อะไรก็ไม่รู้ Pixel Car Race สักอย่างนี่แหละ วันนี้ผมก็จะมาแต่ง Supra แล้ววันนี้ที่ผมจะมาแต่ง ผมจะมาเปิดกล่องแล้วก็มาแต่งนะครับ วันนี้ผมก็จะเปิดสัก เอาเป็น 87 กล่องแล้วกัน ให้มันเหลือ 900 กล่อง ไปซื้อ Supra ก่อน น่าจะเปิดนิดนึงแหละ Supra จะอยู่ในรถเอเชียนะครับ อยู่ราคาประมาณ 46,000 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไหนเนี่ย ไหนเนี่ย นี่ใช่ไหม นี่น่าจะใช่ supra เนี่ย น่าจะคันนี้แหละ เอ้ย ครั้งหน้าผมมาแต่งคันนี้ดีกว่า มาซื้อก่อนเลย Supra มาแต่ง เปิดกล่อง ได้เวลาเปิดกล่องแล้ว เปิดกล่องตึงๆ 70 เอ้ย 87 กล่อง มีอันหนึ่งนะที่ผมเปิดได้อะมันคือไหนว่า นี่ไม่ใช่ มันอยู่ในเครื่อง เนี่ยผมเปิดอันนี้ได้เนี่ย นี่ เป็นของแดงด้วย น้ำหนักเบามาก เดี๋ยวผมค่อยมาลองใช้ เดี๋ยวใช้เลยแหละ มาเปิดกล่องก่อน ขอสีแดง ลายอะไรเนี่ย ล้อ ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะ ได้เครื่องใหม่ เปิดตั้งเจ็ดกล่องแล้วยังไม่ได้เลยเลย ล้อไก่ไก่ อุ้ย ของดี ผมไปใส่ก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวผมลืม ล้อไหนวะ ล้อนี้ยีดตึงมันนี่หว่า อุ้ยแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผมลืมให้ดู stat ของ Supra เลย stat ของ Supra นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย ไปไม่ได้ แป๊บนึงได้ครับ stat ของ Supra ก็จะความเร็ว 3 ขีดเลยเนี่ย น้ำหนักถือว่าหนักอยู่ แต่ grip คือแบบล้อติดกับพื้นอะเนี่ยดีเลย แต่ power ก็ 1 ขีดนี่แหละ ประมาณนี้โอเคงั้นไป แต่เมื่อกี้ผมเห็นอ่ะ ผมเปิดได้ของแดงแล้วนะ ได้ล้อแดง เนี่ย ใช้ล้อนี้แม่งเลย เปิดต่อ อุ้ย ลายแดง เปิดต่อแบบไม่รอแล้วนะ ได้บนอะไร sniper อะไรไม่รู้ล้อ ของแดงหน่อยโหได้เงิน5,000เอามาทำไมอุ้ย อันนี้เลยเนี่ยโอ้ได้เครื่อง RB มาเฮ้ย น่าลองเว้ย ได้อันนี้มาทำไมอุ้ยได้ทองเย็ดเข้อย่างตึง ลายไฟด้วยอุ้ย ของแดงแล้วว่าได้แต่ล้อ ล้อแดงมาบ่อยๆ silver ล้อฟ้า ของแดงหน่อย ของแดงหน่อย อยากได้แบบ พวกแบบ จะได้พวกชุดเครื่องแต่ง อุ้ย โอ้ 5 ทีละ ลายอะไรเนี่ย เปิดกล่องไปเรื่อยๆ โอ้ได้เค20ใช้ได้ใช้ได้ อุ้ยล้อนี้ก็เท่เว้ยเยส orange form เบรกว่ะเยสของม่วง เยสของทองอีกแล้วเบรก40กล่องสุดท้ายลายๆเอาอย่างอื่นมามั่งสิโอ้โหไม่ได้เลยเลย อะไรเนี่ย ไม่ได้เลย 30 กล่องสุดท้าย โอ้ย ได้แล้ว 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 ได้ของแดง อุ้ย ใช้เลย ใช้เลย เริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้วไง 25 กล่องสุดท้าย มันต้องได้ของดีๆ เพิ่ม ยีแดง โคตรสวย อุ้ย ตัวเอางี้นะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนผมเปิดเสร็จนะ แล้วมาดูกันว่าจะได้อะไรมั่ง ก็มาแล้วนะครับ เหลือสามกล่องสุดท้าย โอ้ ได้เงินล้านหนึ่ง เงิน 5,000 กล่องสุดท้าย เอื้อ ไม่ได้อะไรเลย มาดูกันผมได้อะไรมามั่ง ผมได้นี่มันด้วย คอสตูม อันนี้ลายไฟผมไม่ใช้ นี่เป็นลายผมได้มานะ ถามว่าสวยไหมก็ได้อะ แต่ว่าผมไม่ใช้ว่ะ เดี๋ยวเราไปหาใช้สีอื่น แนวนี้ นี่ ผมได้นี้มา เออ นี่ดีกว่า อันนี้ก็สวย เออ ผมว่าผมใช้อันนี้แหละ โอเค อันนี้แหละ ตัดสินใจแล้ว ส่วนนี้ผมได้อันนี้มา โอเค สปอยเลอร์ผมได้อันนี้ นี่ ผมได้สปอยเลอร์นี้มาอีก ใช้นี้แล้วกัน โอเค ได้มาแค่นี้แหละใช่ไหม ได้อันนี้มาด้วย เออ นี่ดีกว่า อันนี้สวยกว่า เบาะแดงเลย วันนี้ผมขอใส่นะ โอเค เพนดัม โอเค บันนี่ โอเค เดี๋ยว ต้องใส่ทูเนอร์แป๊บ เย้ ได้ว่ะ โอ้ ตึง เครื่องที่ผมได้มานะ จะเป็นเครื่องนี้ เนี่ย HP แม่งต่ำว่ะ นี่ว่า คอนเซปต์เราก็มาแต่งตามไปเลยเนาะ ก็ต้องใส่อ่ะ เอออันนี้แหละ เอาอันนี้แล้วกัน เห็นเครื่องมันแรง ไม่ดีกว่า เอา RB25 ล้อนี่ได้ล้อทองมาด้วย นี่ล้อแดง นี่ก็ล้อแดง แต่เรามาโทนเขียวอะ หาอะไรเขียวๆดิ หรือสีขาวดี มีล้ออื่นไหม ผมได้มาอีกไหมเนี่ย นี่ก็สวยเว้ย เออล้อแม่งเยอะจัดเลย เออ นี่แหละ โอเค อันนี้ผมไม่มีนะ ผมขอใส่เลยเป็น 500 ส่วนเครื่อง ผมสุ่มได้อยู่ตอนหนึ่ง ผมใช้เป็นอันนี้ Supercharger ผมเคยสุ่มได้ เบรก เอาเป็นเบรกทองแล้วกัน อันนี้ผมขอใช้ยางเป็นซิมิกก็ดี ผมใช้เป็น Advance ดีกว่า อันนี้ 5 เลย อันนี้ผมได้มาหนึ่ง นี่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  ทองเลย โคตรตึง อันนี้ผมก็ได้มาเหมือนกัน นี่ยีด 16,000 ว่ะ พอๆกันเลยนี่หว่า ได้นี้มา โอเค ที่สูบผมไม่ได้ ผมใช้อันนี้แล้วกัน อะไรได้มาไหม ได้เขียวมา มันไม่ค่อยแรงอ่ะ เอ้ย ได้อยู่แหละ ท่อ ผมไม่มีว่ะ ผมใช้เป็นช็อตแล้วกัน หรือว่ามีอีกไหม เออ ได้นี้มานะว่ะ นี่กัน โอเค ได้ละ เปิดกล่องสุ่มก็ได้แค่นี้เนี่ย ร้านคอนโทรลคืออะไรวะ ไม่มี สูตรจูน ผมเอาเป็นอันนี้ เป็น 2.5 ลองดู เกียร์ 4 นี่ ลองเล่นๆ แล้วก็อันนี้ 1.85 อันนี้ 1.65 ผมจูนมั่วๆ อะไรคือผมจูนมั่ว เราเป็น 60 อันนี้ลงมา มา ผมจูนมั่ว ไปลองในทัวร์นาเมนต์ ไปลุย จูนมั่วตึงๆ จะได้ไหม มาดูกัน โอ้โห เบิ้ลแทบไม่ออก โอ้ย โคตรช้า แล้วเนี่ย ผมขอจูนใหม่ก่อน มันผิดพลาดนิดนึง เอาผมก็ขอใช้สูตรจูนของพี่คนเดิมแล้วกัน อันนี้เขาเป็น 4.75 ของพี่คนนั้นนะครับ ที่เขามาคอมเมนต์บอกเรา 70 8.5 อันนี้เป็น 1 30 แล้ว 1.65 จูนนี่ผมก็ยังใช้สูตรจูนเขาอยู่นะ สูตรจูนเขาแรงจริง ไม่ตึงหนัง มา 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 ลองดู เสียงเครื่องโคตรดี ปรับเกียร์ N บืด แรงนะเนี่ย เสียงเครื่องมันเบาดีผมชอบว่ะ เออ ร้องอื่นร้องอื่น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ ต้องลองอันนี้ โอ้ แรงแรงแรง ทำได้ 7.5 วินะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ข้างหน้าถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือว่า แต่งรถอะไรหรือทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ บ๊ายบาย